ออกจากบ่อนนี้ไปอยู่บ่อนอื่นเฮาขี้อายนี่ไปอยู่นำเพิ่นบ่ได้เด้ ฉะนั้นเวทีใดกะยาที่มีโอกาสให้เฮาออกมาโลด
ผมมีความสามารถแล้ว
แม่น เฮาต้องเข้าไปอยู่ในเมืองคันอยู่บ้านเฮาเฮายังบ่กล้าเฮ็ดได้เฮาสิไปอยู่ในเมืองได้ ยืน <laughs> นั่ง เบิ่งไอ้แดนเด้อ
เฮาก็สิผิดมาจัก
ยืน ยืน ยืนนั่ง แบบนี้เข้าใจบ่นั่ง ยืน
เอา
สมมุติว่าเฮาบ่ได้เรียนหนังสือเฮาก็สิได้เป็นกรรมกรเนาะเฮาก็สิได้เวียก เฮ็ดเวียกหนักแล้วก็ได้เงินเดือนน้อยฉะนั้นอยากให้น้องๆตั้งใจเรียนแล้วก็เฮ็ดจั่งใดจึงสิมีเวียกเฮ็ดงานทำที่ดีต่อไปแล้วก็ได้มาพัฒนาบ้านเกิดคือคันผู้เอ่ยบ่ได้เรียนหนังสือก็บ่ได้มาช่วยเหลือพวกน้องในมื้อนี้แม่นบ่ สบายดีพ่อแม่พี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง thip channel เนาะซึ่งตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่โรงเรียนบ้านบึกดงเนาะหรือว่าโรงเรียนประถมสมบูรณ์บ้านบึกดงนั่นเองเนาะซึ่งก็คือคลิปที่แล้วนี่เราว่าเราซื้อขนมมาเนาะพี่น้องก็เลยในคลิปนี้ พาพี่น้องมาเบิ่ง นักเรียนหรือว่ามาแจกขนมให้น้องๆนักเรียนโรงเรียนบ้านบึกดงแล้วก็สิมาสัมภาษณ์ว่าน้องๆดีใจส่ำใดเนาะที่ได้รับการช่วยเหลือหรือว่ากำลังสิได้โรงเรียนหลังใหม่เนาะซึ่งตอนนี้เราก็พร้อมแล้วน้องๆก็คือสิพร้อมแล้วเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศพร้อมๆกันเอาขนมออกมาเลยนี่
แม่น
เฮามีธงใหญ่บ่ ธงใหญ่บ่ เอาหมั่งใส่ธงค่ะ
ใหญ่ช่องโค้งบ่
นี่หมั่ง หมั่งหาเด้อเฮาไปจัดแถวไอ้แก้ว
ไปนะแม่
ไปจัดแถวให้เขาไอ้แก้ว
นี่แม่นนะคะ
ให้เขาเห็นนั่น
ตัวคือเก้า
มาสูตรเก่าออมรักทุ่งนี่ มีจักคนก็ มาพี่มาเรียนแถว อุ้ยสะดุดตา <laughs> อีลาซื้อยัง ซื้ออิงบ่นี่แดดได้ครูเลย
เออนี่
เอ
มันหนองเข้ามาจัก
อแม่นบ่
มันมีมาไข่ปะแบบว่าจัก
เอามาเรียนแถวมา ป้ากอดบ่หุ่มได้นี่ จักกิโลอีกละ
อยู่
มา
โอ้เก๋มันนะ
เรียนแถวกันจังสีเอาขนมมา
ถ้าอยากได้ขนมมาจับแถวมาเด้อ
จับจังสีเด้อมาไว้
มา จับบังมุน
มาพี่ออมรักพุ่งพี่นะมา
จับมือกัน
อยากจับกับผู้สาวกับบ่ เอามาไปไว้
มาหลานมาจับมือกันนี่
ออมรักพุ่งนี่เด้อ
มาเข้ามานี่ละ
นี่อยู่นี่แหละออมมานี่ออมรักพุ่งนี่เด้อ
เอาไปละมา นี่จับมือกันนี่
มา ใส่ผู้ได้เสียขนมมา
เฮ้ไปมองมุนเด้อ มาพี่ละ เออจับมือกันฮะ
มา ยืนอยู่มองเก่าผู้หนึ่งอันอยู่หัน
ยืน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 อยู่
เอามายืนนี่
จับมือกันอ่ะเห็นไปวงวนเด้อ
จับกันบ่ พี่ต่อกันนักลาต่อกัน
จับมือกันละจับมือกัน
ออมลักพุ่งเด้อ พุ่น ต่อ
มาพี่ละ
นี่ ต่อไปพี่
เอ้า
เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวได้นะ
นี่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 จับกันนี่
เอาไว้ ย้ำมา
เออจับมือกันแน่นๆเออ
พี่ออมลักพุ่งออมลักพุ่ง ฮะ จัดการไอ้แก้ว
อ่ะจับมือกัน
ออมลักพุ่งมา เอามา
เออ อ่ะจับมือกัน
เอามาออมกัน
เออ ชี้มาเห็น
โอเคเอามาให้มันเป็นวงมุนนี่ล่ะเฮ็ดให้มันเป็นวงมุน
เห็ดวงมุ่นเห็ดวงมุ่น ยืนอยู่นี่เด้อล่ะเด้อ บ้านนี้จัดยาก นี่จับมือกันนี่เออ อย่าพอนั่งอ่ะ
ย้ำเอาวันนี้ให้มันให้แขนซื้อ ให้แขนมันซื้อโอเคนี่นั่นนี่แหละ
แม่เห็นว่าหูเสือแดงให้คือลูกเจ้าดิ
นับดู
เอาดิฮะปล่อยเสือแดงฮะ
เริ่มที่แก้ว5จุดเริ่มได้แล้ววงนี้
2
เอาทีละ
3
3 3
อ้าว
4
บัวขาว
4
จะได้บ่ขนม
4
5
5
เดี๋ยว
6
ลูกคอยได้อะไรฮะว่ากินไงเลย
7
8
8
9
9
10 11
11
อันนี้
2 10
13
13
13
14 15
10
16
16
อือวะ
17 18
เอาดัดฟันบ่บ่แม่นเนาะ
เดี๋ยวมาพัฒาวรวะ
19
เก้าเป็นหยังคือยิ้ม
20 19
ฮะ
21 22 23 24 25 25 26 26 27
อืม
28 29
30 31 32 33 34 35
อ่า
36 37 38 39 10 6
หือ
เท่าไหรก็
40
อันผู้นี้สี่เท่าไหร
41
41เนาะ
42 43
40ครั้ง
44
อืม
15
45
46
นับอะไรได้
ได้จำนวนคนก็คือ46คนเนาะแล้วบัดนี้เบิ่งขนมเฮานี่เฮ็ดจังได๋มันพอกันคนละเท่าใดคนละซองบ่ลองคนละซองก่อนค่ะมันเลื่อนหลังยายจับ
บ่คนละช่องก็ได้
มันลายอยู่เด้อ
พอ
พอบ่
พอ
คนละซองอ่ะคันบ่พอแล้วก็ปั้นกันเนาะ
อืม
เอามาแจกแดนเฮ็ดจังได๋เฮ็ดจะได้หับ
เจอจังไห้อืมลูกเจ้า
เอาไปทางพี่ก่อนไปบ่ไปพออันนั้นกันก็ได้แดนคือเก่าเอาไม้ใส่เพิ่นอีหล่าขอบใจเพิ่นนะเด้อ
อืม ขอบใจเด้อ
เวลาเฮาเอาเครื่องจากผู้ใหญ่เนาะให้เฮาโนบจังซี่แล้วก็ขอบใจเข้าใจบ่
ขอบใจ
ดังๆเนาะเว้าขอบใจเว้าดังๆเนาะ
ขอบใจ
อืม
ขอบใจ
อืม
ขอบใจ ใจ
อืม
ผู้นี้คืออยู่ผู้เดียว
ขอบใจเลยเด้อ
ใจ
อืม
ขอบใจ
เสียงดังฟังสัตว์นี่ผู้นี้นี่
ว่าดังๆเด้อเขาจะได้ขนมลาย
ใจ ขอบใจ
อืม
ขอบใจ
นบเด้อเวลาได้ขนม
ขอบใจ
อืม
ขอบใจ ขอบใจ
เริ่มหนาวก็อาบอยู่บ่หนาว
ขอบใจ
<laughs> กบสีเขา
ขอบใจ ใจ
ยามหน้าต้องเป็นจังสี่คือเฮาสมัยยังหน่อยอะแก
ใจ
ป้อได้แหละบักล่ะป้อหาบ่
ปห้า
ขอบใจ
ห้องได้เรียนค่ะปสี่
ขอบใจ
ให้ห้องเพลงเป็นแน่
ใจ ขอบใจ
ดิพยักกลอีเลย
อ่ะต่อเอามาเปลี่ยนผู้ใหม่ย้ายบัดนี้
บ่เอาขนมเห็นได้ลูกเนาะอืม
ขอบใจ
อืม
ขอบใจ ขอบใจ ขอบใจ
ก็คือจางขาเถอะลูก
ขอบใจ
นะบ่ทันได้ขอบช้ำ
ขอบใจ
ผู้ใดห้องเพลงเป็นแน่ ของเพลงเอาขนมมาอีก
ใครอะไรขนม
ผู้ใดไม่ใช่อาจารย์ผู้ใดเป็นห้อง จะได้ขนมเอามาโลดออกมาก่อนบ่ทันได้ว่า มาออกมา ขึ้นอันนี้เฮาแสดงความกล้าหาญเนาะ ถ้าเฮามีความกล้าหาญเฮาไปอยู่ไสกะสิปรับโตง่ายเด้ จะหน่อยเฮาออกจากบ่อนนี้ไปอยู่บ่อนอื่นเฮาขี้อายนี่ไปอยู่นำเพิ่นบ่ได้เด้ ฉะนั้นเวทีใดกะยาที่มีโอกาสให้เฮาออกมาโลด แม่น เฮาต้องเข้าไปอยู่ในเมืองคันอยู่บ้านเฮาเฮายังบ่กล้าเฮ็ดได้เฮาสิไปอยู่ในเมืองได้ แม่นบ่ นี่อีลานี่ออกมา เด้มาแล้วเนาะหนึ่งมาไผอีก
เขาสิออกเอามาโลดบ่ต้องจ่าย
ผู้ใดฮ้องเพลงได้ เฮาต้องกล้าหาญเนาะเป็นคันเฮาเรียนบ่เก่งเฮาก็ต้องกล้าหาญนี่ผู้ยิ้มเก่งๆนี่มา
ได้ผู้ยิ้มเขาสิออก คือบอกดีมนี่แหละ
อันเวลาเอ่ยเว้าถึงผู้ใดต้องเอามูลกล่องไปนำแหน่
อ้าวได้ห้องใดเจ้าห้องใดบ่ ผู้นี้เด้ผู้นี้เด้
พุ่นเอาผู้นั้นหาออกมาผู้ยิ้มดีๆนี่
นี่
แม่น
บ่ได้บ่หุ้ย
เอาออกมาก่อนบ่ทันในห้องเพลง
เอาไว้ก่อนบ่ได้ห้องเพลงข่อยได้ลินเกมเด้
แล้วก็ นี่เอาลูกไอ้แก้วนำ <laughs> เออนี่แม่นบ่
เออ
เออ
บ่ยังอันนี้ฮะ
เนาะใส่มา
บ่หนึ่งเหรอ
นี่เนาะ บ่ได้
จะเฮียนบ่ยังล่ะ บ่หนึ่ง
<laughs> เป็นยัง
บ่หนึ่งเอา
โอ้มาอยู่ไกลผู้สาว <laughs> เป็นไง
เออม.6เนาะเสือฮะ คนละปหนึ่ง
มาอยู่ไกลกันผู้บ่าวว่าหุ้ยว่าสั่นเอามาอีกผู้หนึงเอามาผู้ใด
บ่ได้
ผู้ใดกับ ผู้นั่นท่านนะผู้นั่นท่านเอ้ยฮันเดเดเออผู้นั่นแหละผู้ทรงนาแหละ
ผู้ทรงนะ
<laughs> ท่านผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้เออ มา เฮ็ดจังได้เป็นแน่นี่ผู้ใดห้องเพลงเป็น ห้องเพลงเป็นบ่ ผู้นี้ห้องเพลงได้บ่ เราบ่ทองได้บ่ อันนี้เฮ็ดยังได้แน่ เฮ็ดยังบ่ได้ <laughs> มาผู้ใดห้องเพลงแน่สิจัดสรรลำวงนี่นะ
จะยิ้ม
ฟ้อนเนาะ
เอาพอดีได้คู่กันเนาะพอแล้ววงเกี่ยวเด้
แมน ลำวงดาวดาวอันนี้ยังก็
ไก่เอาซะ
ฮะ
แล้วมองกอไก่ฮะ
อันห้องเพลงได้บ่ลำวง
บ่ได้แล้ว
เพลงนี้ก็ สาวตายห้องเพลงตะกองห้องเพลงแม่นเนาะ สิให้ฟ้อนลำวงเด้อ เอามา นี่เฮาอันนี้อันน่ะไอ้แดนเนาะ กับอันนั้นบุญมาภาพน้องๆฟ้อน
คือว่าให้ว่าคำของเพลง
มา มองนี้เด้อ
ให้อย่าคอยละวงเอาผ่อนเด้อ
เนาะเฮาฟ้อนลำวงเฮาเฮ็ดจังได๋ ลำวงแม่นอันนั้นนำอีหยังก็บทฟ้อนเฮาแม่นบ่ แม่นบ่ ได้ฟ้อนอยู่บ่ <laughs> เอาวันนี้เฮาสิให้เลือกคู่เนาะบักลาสิเลือกผู้ใดสองคนเนาะเลือกเอาผู้หนึงเลือกได้ผู้เดียวได้ มา บ่เลือกก็อย่า เลือกโลดมาสิเลือกให้ซะ เฮาฟ้อนนำกันได้
ให้ผู้สาวเหลือ
อ่ะให้ผู้สาวเลือกซะนะเนาะอีลาสิเลือกไผ
เลือก
อ่ะเลือกดีๆเบิ่งคักๆเด้อ
คู่ก่อนซื้อๆมาเหลือก
เอาผู้ใด บ่ใส่
วะ
เอาผู้ใดอีลาได้เอาผู้ใด <laughs> อาซันนะอันนี้ก็ฟ้อนนำกันผู้นี้ก็ฟ้อนนำกันอ้อมลำวงเนาะให้อันไอ้ตะกอกเราของเพลงให้แล้วก็ฟ้อนมาอย่ามาใกล้ๆไว้
โอ้มาถึงเด้อ
มา เด้ฟ้อนให้หมู่เบิ่งหาหมู่อ้ายหมู่บ่เข้ามานี่ มา เอา ฮะ สิได้ฟ้อนอยู่บ่นี่
บ่ให้พ่อก็ยายเขาจะบิด
เออนะ
อันนี้เก็บนางลงเลยจ้ะ
ยังก็
ก็จะบอกให้นั่ง
นางยื่นวะเอาแบบนั้นนี่วะ โอเคสามายื่นไกลๆกันซะเปลี่ยนแผนใหม่ โอเคมาอยู่ไกลผู้บ่าวผู้บ่าวบ่มาอยู่ไกล
อาจารย์คนนี้ได้เห็น
ผู้ใดสิออกมาเบิ่งเด้อเอาแดนแดนเป็นคนคุมเกมก็ได้เอา เอาอยู่ข้างล่างน้องๆอยู่
มาพี่ทางล่างน้อง
เอาบัดนี้ให้แดนสาธิตให้พวกคำสาธิตก่อนให้น้องๆเบิ่งก่อนเฮ็ดจังได๋
ยืน นั่ง ยืน นั่ง
มานี่เข้าใจบ่ขั้นบอกนางแล้วต้องยื่นขั้นบอกยื่นแล้วต้องนางขั้นผู้ใดเฮ็ดบ่ถือคือผิดกติกาคนสุดท้ายจะได้ขนมผู้ใดที่ได้คนนั้นได้ขนมโอเค อ่ะ
เฮ้ยได้ละทีมเอื่อยนั่นนี่
เอามานะอ่ะเริ่ม
ให้บอกว่า
เออหนึ่งสองสาม
ยืน
นั่ง
นั่ง
นี่คนนี้ออก ออก
มาบ๊ายบายเด้อ มาวันนี้
หนึ่ง
อ่ะ
หนึ่งสองนั่ง
ให้เขาจะยื่นก่อนแล้วจังเอา
อ่ะ
เอามา
ไปเด้อ
เบาบ๊ายบาย
ยืน
เออยังชอบก่อนนะชนะ
ลุกก่อน
ลุกก่อน
นั่งก็ได้แต่ก็
นั่ง พี่มด
อันผู้นั้นได้คนละก้อนเนาะผู้นี้ได้คนละซองผู้นี้
มาขนม
ฮะ โอเคไปพาสิออกมาอีกบ่
ให้
มาให้สิออกมาอีก
ยังไงขนมอีก
วันนี้เฮ็ดคือเก่าเนาะคนที่ชนะ
เขา
จะคนเลย
จะได้หลายกว่าคนที่แพ้ก็คือได้ขวดเดียวเนาะ
ให้เขาบอกว่า
ได้ด้วยนี่
ฮะ <coughs> เข้าใจแล้วแม่นบอกกติกาเมื่อกี้นี่เข้าใจแม่นบอก ยื่น
ยืดเลยนางนะ
สามคนนี่ผิดแล้วออกก่อนอยู่ทางล่างไว้
ออกออก อยู่นี่ก่อนเดี๋ยวจะขนมไหม
อยู่หันก่อน นั่ง <laughs> อีลาผิดแล้วอีลาออกว่าดิ โอเคยื่น ยื่น <laughs> ยื่น ยื่น <laughs> นั่ง <laughs> นั่ง เอาโทษอันนั้นให้แดนตัวเบาๆค่ะ เอามาเนาะยื่น
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอามายื่น
คันยื่นเลยนางเขาบอกนางเลยต้องยื่น
คันยื่นเลยนางเนาะคันนางเลยยื่นเฮาต้องเฮ็ดอีหยังที่ก้งกระขามกับสิ่งที่เบาอันบ่
มันจะเห็ดอย่างนี้หน่อยนึง
โอเค ยื่น
ฮะ
โอเคเอาใหม่เอาใหม่ตานายใหม่กันนะเอาเอายื่นบ่สิยื่นก็ยื่นก่อนโอเคยื่น
เลยออกคนนะออก
อันนั้นเอาแล้วเนาะ ยื่น
ผิดหมด คันยื่นเลยนางสมมติถ้านางว่าสิเขาเจ้าว่ายื่นเขาก็ต้องเขาบ่ต้องขึ้นก็ได้เขาก็นั่งอยู่
หมดเลย นาง เอามาไอ้แดนเบาอันน่ะอันมาเอามาสีซาสีให้ฟังเอาเบิ่งไอ้แดนเด้อ
เขาก็เสียผิดมาจัก
ยื่น <laughs> ยื่น ยื่นนั่ง แบบนี้เข้าใจปะนั่ง ยื่น
เอา
<laughs> โอเคนะเอาใหม่เนาะ
เขาว่านางแหละเขาว่ายื่นเลยต้องนาง
เอามาเอามาอีกละโอเค นั่ง <laughs> ผิดหมดเลยนี่เนาะ ผู้นี้ชนะคนเดียวนี่ผู้นี้ยื่น อันผู้นี้ซองแก้หันหนึ่งหมดเลย
พี่เท่าผีได้สามคน
ทั้งบุญน้ำเนาะ หายแล้ว หายแล้วปะ
ใช้ผู้ใดซองเหรอ
ผู้ใดซองคือคนนะ ได้แล้วปะ ผู้ใดหนึ่ง เอาขนมบักคูเพชรจะได้บัดเดียแก้ว
ครบได้ผู้
โอ้ยังอยู่บ่คิดว่าขนมบักครบ
ยังลินได้อยู่เทื่อนึง
เออ มาแต่ <laughs> ใส่ <coughs> มาแต่เมืองชลบุรีพุ่นใดใกล้บ่เคยได้ยินบ่ ใกล้แก่งกอกไป ผู้เอ่ยละอันนั้นเอียงก็ เอาอันนั้นมาเป็นตัวแทนของผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศเนาะมามอบ อาลูซิ่งหลังคาโรงเรียนนี่ มามอบ บ้านปงเยี่ยมบ้านประตูเนาะ ซึ่งเฮากะสิได้ไปเฮียนอยู่โรงเรียนหลังนั้นแล้วแม่นบ่ดีใจบ่ที่จะได้โรงเรียนแล้ว
ดีใจ
ดีใจบ่
ดีใจ
เป็นจังไดเฮียนอยู่โรงเรียนหลังเก่า
ม่วน
ม่วน <laughs>
ยำนาไปจังได
คืออยากได้โรงเรียนหลังใหม่ซะ
อยากได้
เป็นหยังคืออยากได้
มันเก่า
เออตัวใหม่นี่มันเก่าเออตัวเก่านี่มันเก่าแล้วเอออยากได้ตัวใหม่เนาะ น้องเด้ ดีใจบ่
ดีใจ ดีใจ
อยากได้บ่โรงเรียนหลังใหม่นี่
อืม
<laughs> อยากได้โรงเรียนหลังใหม่บ่
อยากได้
คันสิให้เรียนหลังเก่ากับหลังใหม่นี่เรียนหลังใด
เฮียนหลังใหม่
เรียนหลังใหม่เนาะ อีหล่า ดีใจบ่สิได้โรงเรียนแล้ว
ดีใจ
ดีใจเนาะ อันน่ะเห็นว่าในครูว่าเรียนแต่นี่ฮอดป.5แม่นบ่แล้วก็ต้องไปเรียนอยู่บ่อนอื่นแม่นบ่ฉะนั้นสิ่งที่พวกเอื้อยอยากเว้านำก็คืออยากให้พวกน้องเนาะมีโอกาสคว้าไว้มีโอกาส เฮาบ่ปล่อยโอกาสไปคือมื้อนี้ที่ลงมาเนาะเฮาพาเฮ็ดกิจกรรมเฮาต้องหยาดแยงเฮ็ดกิจกรรมเพราะว่าเวลาที่เฮาจบอยู่บ่อนนี้ไปเฮาต้องไปเข้ากับคนมากหน้าหลายตาเข้ากับ คนต่างแขวงอีหยังหลายๆบ่อนคันสมมุติว่าเฮาไปเรียนแน่นอนว่าต้องเข้าไปเรียนอยู่สวรรค์บ่สวรรค์ก็ปากเซบ่ปากเซก็ต้องเวียงจันทน์แม่นบ่ฉะนั้นเฮาที่ว่าอยู่แบบชนบทเนาะเฮาอยู่นอกจังซี่เฮาต้องพยายามหลายกว่าคนในเมืองเพราะว่าเฮาเข้าไปแล้วเฮาต้องปรับตัวอีหยังหลายๆอย่างคันเฮา กล้าหาญกล้าแสดงออกเวลาเขาไปเฮาก็สิปรับตัวง่ายแม่นบ่พวกผู้ใหญ่เนาะต้องได้ฟังไว้แม่นบ่ เวลา สิได้ไปเรียนต่อบ่อนอื่นคิดยากบ่ แม่นบ่รู้สึกอายแม่นบ่ฉะนั้นเนาะ ก็อยากให้ทุกคนตั้งใจเรียนผู้ใดอยากมีรถใหญ่คือแบบนั้นบ่ มีบ่อยากบ่
อย่าได้ว่ารถใหญ่
อยากมีแม่นบ่ คันเฮาบ่เรียนหนังสือเฮาบ่มีเงินซื้อเนาะ คันเฮาเรียนหนังสือเฮาเรียนเก่ง จบไปเฮาจะสามารถหาเงินได้หลายกว่าสมมุติว่าเฮาบ่ได้เรียนหนังสือเฮาก็สิได้เป็นกรรมกรเนาะเฮาก็สิได้เวียก เฮ็ดเวียกหนักแล้วก็ได้เงินเดือนน้อยฉะนั้นอยากให้น้องๆตั้งใจเรียนแล้วก็เฮ็ดจั่งใดจึงสิมีเวียกเฮ็ดงานทำที่ดีต่อไปแล้วก็ได้มาพัฒนาบ้านเกิด คือคันผู้เอ่ยบ่ได้เรียนหนังสือก็บ่ได้มาช่วยเหลือพวกน้องในมื้อนี้แม่นบ่ฉะนั้นเนาะพวกน้องที่ว่าเป็นลูกหลานเป็นผู้อายุยังหนุ่มยังน้อยตั้งใจเรียนเฮาเรียนเก่งแต่พี่ไปใหญ่ไปเฮาสบายคันเฮาบ่ตั้งใจเรียนเฮาเกเรจบไปเฮาบ่จบโรงเรียนเฮาก็สิทุกข์ยากเห็นหลายๆคนแม่นบ่ <coughs> คือบ้านเฮาจังซี่เนาะมันก็บ่มีเวียกเฮ็ด <coughs> เฮาก็ต้องได้ <coughs> เฮาก็ต้องตั้งใจเรียนต่อไปเนาะ อ่ะอันน่ะอยากให้ผู้ใดเนาะผู้สิใหญ่ๆแน่เนาะเว้าขอบใจเนาะคือสิ่งที่ผู้เอ่ยมาช่วยเหลือหรือว่ามาช่วยโรงเรียนนี่ก็คือเงินจากผู้ใหญ่ใจดีทั้งฝั่งไทยแล้วก็ทั้งจากสหรัฐอเมริกาเนาะฉะนั้นอยากให้น้องเป็นตัวแทนเนาะหมู่คู่ขอบใจเพิ่นแหน่
ຂອບໃຈ
ขอบใจหลายๆเด้อ
<laughs> อวยพรเพิ่นแหน่
ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ
สิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้สิตั้งใจเรียน
ອື
<laughs> ผู้นี้เด้
ຂອບໃຈ
ขอบใจเนาะนี่แหละที่เอื้อยเว้าว่าต้องกล้าหาญกล้าแสดงออกเห็นบ่ขนาดเฮาเว้าส่ำนี้เฮายังเว้าบ่ได้หลายเห็นบ่ต้องฝึกอีกหลายเนาะทางนี้เด้ผู้หญิงเด้อีหลาเว้าแหน่เด้จักหน่อยไปเรียนบ่อนอื่นแฮ่งกว่านี้เด้
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ
ขอบใจเนาะ <laughs> เนาะกะจบไปเลยเนาะพี่น้องสำหรับภารกิจช่วยเหลือโรงเรียนบ้านบึกดงหรือว่าเฮ็ดกิจกรรมร่วมกับน้องๆก็ดีใจเนาะมื้อนี้ที่ได้มาเห็นเพราะว่าเฮามาหลายเทื่อนี่ก็ยังบ่ทันได้ทักทายสบายดีบ่ทันได้ร่วมกับน้องๆเนาะซึ่งมื้อนี้ก็ถือว่าเฮาก็ปิดจ็อบหรือว่าสำเร็จภารกิจของเฮาแล้วเนาะก็เลยอันนั้นอยากรู้จักกับน้องๆไว้แล้วก็เว้าจักเล็กจักน้อยกับเพิ่นเนาะกะคลิปนี้สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ช่วยเหลือและก็ส่งเสริมคอยให้กำลังใจทีมงานและก็น้องๆทางฝั่งลาวครูอาจารย์เนาะมาโดยตลอดกะคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีบ๊ายบายแน่
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยบ๊ายบายทุกคนเด้
เด็กด้อยโอกาส
อ
อ่ะ
ยังขาดปัจจัยหลากล้น เอื้ออาทรพวกเขาจากผล ท่านก็คือคนเปี่ยมด้วยน้ำใจ จะอยู่แดนใด จิตใจ
เฮากับมีหยังมีแต่ขโมยขอบใจน้ำเนาะที่ได้นั่นน่ะ
ผู้
ได้ สายตั้งสายตากับแม่นเนาะที่พอมาต่อยเรียนบ้านเฮาทั้งเฮากะผมมีหยังแต่มีแต่น้ำจิตน้ำใจนี่แหละฝากพังไว้เนาะหรือมีหยังที่น่าตากันไว้ตั้งแต่ไปหอดมาถึงหรือว่าอยู่หันอยู่นี่ พบพ้อเห็นเนาะสิ่งที่เฮาเฮ็ดความดีกันไว้มันก็สิมีความดีต่อไปเนาะก็คือที่เห็นนั่นแหละก็ได้จื้อแต่ก่อนก็บ่ฮู้จักว่าสถิตเป็นคนจังไดและเฮ็ดจังไดก็บัดนี้ก็ได้ฮู้ทางช่องแหน่ได้ฮู้โตเป็นๆแหน่ก็ทางเฮาก็อีขอบคุณขอบใจเป็นอย่างสูงหั้นแหละที่ได้มาเยี่ยมยามหรือว่าช่วยเหลือโรงเรียนบ้านเฮาเนาะทางการจัดตั้งก็บ่มีหยังก็มีแต่ขอให้ใจให้พรแด่พวกท่านจงมีแต่สุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืนเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บจงร่ำๆรวยๆเบิด
สา
สาธุ
ทุกท่านเนาะ
ขอบใจหลายเดินทางกลับก่อนวันนี้
เมื่อกันเด้อบัดนี้
เอ้ย
อยู่ดีมีแฮง
อ่า นะยังแต่นั้นเนาะคันบ่เบิ่งทางงบมาเฮาก็สิได้มา
แม่น เออ
เบิ่งตามงบเนาะแต่ว่าให้เฮาเฮ็ดไปก่อนแล้วค่อยสิมาอัปเดตบัดตอนนั้น
แม่น
ให้มันแล้วเวียกที่เฮาตามที่เฮาเอามาก่อนแล้วนั้นเฮามาอัปเดต
แม่น ทางเขาก็สิอัปเดตส่งให้ว่าสร้างเขาดำเนินฮอดการฮอดไสก็สิส่งให้เบิ่งตาม
โดย
ระยะคือกันเพราะว่าเขาตั้งเสาบ่หรือตั้งหยังบ่จังซี้